ยามเช้าแสงแดดอ่อนๆส่องผ่านหน้าต่างห้องเรียน ขวัญยืนอยู่ริมระเบียงชั้นสามของตึก มองลงมาที่ทางเดินหน้าตึก เห็นนักศึกษากำลังเดินกันมาเรียน และภาพที่เธอเห็น ถึงกับถอนหายใจแรง เมื่อเธอเห็นพลอยที่เป็นเพื่อนสนิทกัน เดินมากับต้น ขวัญรู้สึกใจห่อเหี่ยว เหมือนไม่อยากจะทำอะไรในวันนั้น เพราะต้น เธอหลงรักอยู่ แต่ต้นยังไม่รู้ ยิ่งเธอเห็นตอนพลอยกับต้น เดินพูดคุยกันและหัวเราะอย่างมีความสุข รู้สึกจิตใจห่อเหี่ยวมาก ขวัญบอกกับตัวเองว่า ทำไมต้องเป็นแบบนี้ ขวัญรักต้นนะ ขวัญอยากให้ต้นรู้ ขวัญคิดว่าจะต้องทำอะไรสักอย่างที่จะทำให้ต้นรักเธอ วันต่อมา ขวัญจึงตัดสินใจบอกต้นว่าขวัญรักต้น แต่ขวัญไม่กล้าบอกตรงๆ ขวัญจึงบอกผ่านไลน์ ขวัญรู้สึกตื่นเต้นมาก ไม่รู้ว่าจะได้คำตอบจากต้นอย่างไร แต่แล้วต้นได้ส่งอีโมจิมา ขวัญรู้สึกตื่นเต้นดีใจมาก แม้แค่ส่งอีโมจิมา เธอก็ปลื้มสุดๆแล้ว เพราะเธอกังวลอยู่ว่าต้นจะปฏิเสธ หรือส่งข้อความที่ทำให้ขวัญรู้สึกผิดหวัง ในวันต่อมาพลอยได้เดินเข้าไปถามขวัญว่าขวัญเธอรักต้นหรือ ขวัญงงมาก ขวัญถามพลอยว่าพลอยเอาอะไรมาพูด พลอยบอกขวัญว่าพลอยรู้จักต้น ต้นให้พลอยดูข้อความในไลน์ที่ขวัญส่งมาเป็นข้อความบอกรัก ขวัญพูดอะไรไม่ออกได้แต่นิ่ง และพลอยได้บอกขวัญว่าต้นคบกับพลอยมานานแล้วนะ ทำไมขวัญต้องมายุ่งกับต้นด้วย ขวัญนิ่งกับคำพูดของพลอย ทำให้ขวัญรู้สึกเหมือนโลกถล่มทลาย และหลังจากนั้นขวัญได้พยายามปลอบใจตัวเอง ว่าเธอเป็นคนไม่มีสิทธิ์ในตัวต้น เพราะเขาคบกับพลอยอยู่ และพลอยก็เป็นเพื่อนของเธอ เธอไม่อยากจะทำร้ายเพื่อนด้วยวิธีการแย่งต้นมาเป็นแฟน แต่ในใจลึกๆห้ามไม่ให้รักมันคงยาก แต่ขวัญจะห้ามตัวเอง และบอกตัวเองว่าจะไม่ยุ่ง ไม่เกี่ยวและไม่แสดงอาการกับต้นอีกต่อไป แต่ในใจลึกๆแล้วขวัญไม่อยากทำ แต่ก็ต้องทำให้ได้ แต่แล้ววันหนึ่ง ต้นได้มีปัญหากับพลอยอย่างรุนแรง เพราะเรื่องหึงหวงที่ต้นได้รู้ว่าพลอยไปพูดคุยกับชายอื่น ในมหาวิทยาลัยเดียวกัน ในช่วงนั้น ขวัญจึงพยายามเข้าหาต้นมากขึ้น ให้ต้นมีความรู้สึกว่ายังมีเธอสนใจอยู่ จนวันหนึ่งต้นได้เอ่ยปากขอบใจขวัญที่คอยดูแลเราตลอดมาในช่วงที่เราเสียใจ ต้นพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่น ขวัญฟังแล้วรู้สึกปลื้ม เหมือนหัวใจพองโต ขวัญได้บอกกับต้นว่า ถ้ามีอะไรให้ช่วยเหลือ ก็ขอให้บอก ขวัญเต็มใจช่วยเต็มที่ และในช่วงเวลานี้พลอยรู้ว่าขวัญหันมาสนใจต้น ทำให้เธอโกรธมากเธอได้ต่อว่าขวัญ ทำไมต้องมายุ่งกับต้นอีกเพราะต้นเป็นแฟนกับเธอมาก่อน ขวัญได้บอกพลอยไปว่า เมื่อเธอไม่รักต้นแล้ว ทำไมเธอต้องมากีดกันเราด้วยเราก็เคยเป็นเพื่อนของต้นมาก่อนนะ ตอนนี้เราก็แค่คอยดูแลจิตใจเขาแต่พลอยก็ไม่พอใจอยู่ดีบอกขวัญไปว่า เดี๋ยวเธอจะกลับมาหาต้นใหม่ จะทำให้ขวัญรู้สึกเสียใจเพราะเธอไม่อยากให้ขวัญมาคบกับต้นสำหรับขวัญนั้นรู้สึกเศร้าใจมากที่ทุกอย่างไม่เป็นไปอย่างที่คิด เขาต้องเสียเพื่อนก็คือพลอยเพราะเพื่อนคอยกีดกันอยู่ตลอด และอาจจะต้องเสียคนที่เรารักก็คือต้นเพราะไม่สามารถที่จะใกล้ชิดต้นได้ที่พลอยคอยกีดกัน ขวัญรู้สึกผิดหวังทุกอย่างขวัญจึงตัดสินใจครั้งใหญ่ ลาออกจากมหาวิทยาลัย และไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยแห่งใหม่เพื่อตัดปัญหาทุกอย่าง ในขณะเดียวกันต้นมีปัญหาด้านการเงิน พ่อแม่ของต้นตกงานจึงไม่สามารถที่จะส่งให้ต้นเรียนต่อได้ ต้นจึงพักการเรียน และเขากลับไปเกณฑ์ทหาร โดยสมัครใจไม่ต้องคัดเลือกต้นถูกส่งไปประจำการที่ชายแดนภาคใต้ ทำให้โอกาสที่ต้นจะกลับมาบ้านหรือกลับมาหาพลอยและขวัญ จึงไม่มีเขาใช้วิธีเขียนจดหมาย มาหาทั้งสองคนในฐานะเพื่อนและในฐานะแฟน มารู้ภายหลังว่า ขวัญเขาไม่ได้รับจดหมายที่ส่งมาเลยเพราะขวัญย้ายออกจากหอพักแล้วส่วนพลอยนั้น เธอได้รับจดหมายแต่ไม่ตอบเพราะว่าเธอได้คบกับเพื่อนชายในมหาวิทยาลัยเดียวกันอยู่ และในช่วงเวลานั้นขวัญเริ่มรู้จักกับเพื่อนชาย ได้คบกันอยู่ ทำให้ลืมต้นไปแล้ว วันที่ต้นปลดจากประจำการ เขาได้กลับมาหาขวัญ ต้นต้องเสียความรู้สึก และผิดหวังเพราะขวัญอยู่กับแฟนที่กำลังคบหากันอยู่ ต้นจึงได้แต่เพียงพูดคุย และบอกลากัน เหมือนคนเคยรู้จักทั่วไป ส่วนพลอยนั้นอ้างว่าทำไมต้นไม่โทรมาคุยกันบ้างเลย แต่ใช้วิธีเขียนจดหมาย ทั้งทั้งที่โทรศัพท์ก็สามารถโทรหากันได้และต่อว่าต้นหลายเรื่อง จนต้นต้องผิดหวังและเดินจากไปด้วยสีหน้าที่ผิดหวังตามที่คาดหวังว่าจะเจอในฐานะแฟน ต้นผิดหวังทั้งขวัญและพลอย เขาจึงตัดสินใจจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเธอทั้งสอง และคิดว่าชาตินี้คงไม่มีเธอทั้งสองในชีวิตแล้วเขาได้กลับไปอยู่ที่บ้านต่างจังหวัดและได้รู้จักกับลูกสาวผู้ใหญ่บ้าน ต้นคบกันได้สักพักจึงตัดสินใจแต่งงานกัน ทั้งสองมีความสุขตามวิถีของคนชนบท ที่มีชีวิตแบบเรียบง่าย ส่วนขวัญนั้นอยู่คนเดียว เธอยังไม่มีใคร เธอเลิกกับแฟนมาสองสามคนแล้ว เธอมีความรู้สึกว่า เธอคบกับใครไม่มีความสุข เท่ากับได้แอบชอบต้นในเวลานั้น เธอเสียดายที่ต้นกลับมาหา เธอยังคบกับแฟนอยู่ ทำให้เธอตัดสินใจที่จะไม่มีใครในชีวิตอีกแล้ว สำหรับพลอยนั้น เธอได้แต่งงานมาถึงสามครั้ง ปัจจุบันเธอยังอยู่เป็นโสด แต่ยังต้องการคู่ชีวิตอยู่